สวัสดีจ้า คูโบต้าบ้านดุงจ้า มาพบพ้อกันอีกแล้วนะจ้า ก็เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะจ้า ของวันที่ 4 จ้า คึกคักจ้า ลูกค้าเพิ่นมาตลาดนัดเนาะจ้า จ้า มาหามาเบิ่งจ้า L40 จ้า ออนซอนแฮงจ้าลูกค้า รถหลายอีหลีจ้า แล้วก็มีแต่คันงามๆ จ้า คันงามๆ อยู่ที่ประมาณ 600-700 ชั่วโมงจ้า L4018 นะคะ L4018 จ้า ที่ลูกค้านะจ้า ก็เป็นรถยอดนิยมจ้า ถือว่าเป็นรถที่คนนิยมจ้า ลูกค้าก็เอาไปใช้งานได้ดีจ้า ตัวนี้นะจ้า รถของเฮาจ้า มีกะประมาณบ่ต่ำกว่า 40-50 คันจ้า รถปีเริ่มต้นส่วนมากเลยนะจ้า จะเป็นปี 64 จ้า ฮอดปี 66 เลยจ้า บางคันมีฮอดปี 67 จ้า ลูกค้าจ้า คือเก่าจ้า กะเอกสารที่ต้องใช้จ้า จะมีบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะจ้า คนซื้อคนค้ำประกันจ้า หรือว่าลูกค้าที่ดาวน์ 35% จ้า บ่ต้องมีคนค้ำประกันก็ได้เนาะจ้า จ้า คูโบต้าบ้านดุงเฮาจ้า อยู่จังหวัดอุดรธานีจ้า คึกคื้นทุกมื้อจ้า ลูกค้ากะกำลังเนาะจ้า พากันเข้ามาเยี่ยมชมรถจ้า เพราะว่าเพิ่นกะเตรียมตัวที่จะลงนาเนาะจ้า ลูกค้าจ้า นาปังนาปีจ้า สามารถไถหดอันพวกสวนได้เบิดเลยจ้า รถเฮาเนาะจ้า มีหลายแรงจ้า เริ่มต้นที่ B21 จ้า ตอนนี้สูงสุดจ้า ฮอด M70 จ้า ถ้าลูกค้าเนาะจ้า ท่านใดเนาะจ้า สนใจอย่าลืมโทรเข้ามาหากันจ้า เซลแคทคือเก่าจ้า เป็นเบอร์โทร 061 021 8998 เนาะจ้า เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ